ทุกคนคลิปนี้พาเข้าสวนอีกแล้วครับ จะไปเอาหน่อไม้ครับ ไปตัดหน่อไม้นะครับ ทุกคน เห็นหน่อไม้มันขึ้นครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะทุกคน นี่มาสเล้งครับ พี่สาวขับ รถให้ครับพี่สาว ไปลุยกันทุกคน นู้นทุกคนนู่นต้นไผ่นู่นครับทุกคนนี่ผมใช้ตะขอเนี่ย โอ้โห ลำบากเลย เบาๆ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 นี่โชเฟอร์ผมนะวันนี้พี่สาวขับให้ครับ นู้นทุกคนต้นมันอยู่นู้นครับทุกคนนู้น นู้นเห็นยอดมาแล้ว เอาจอดนี้จอดนี้แหละจอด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  เดี๋ยวเอา ตะขอลงก่อน อุ้ยนี่เราใช้ตะขอนี้ทุกคน นี่นี่มันมีตะขออย่างนี้นะครับ นู้นทุกคนนู้น ยอดมันอยู่นู่นครับหน่อไม้ครับ หน่อมันขึ้นอยู่กลางต้นแล้วเนี่ยปัญหามันเนี่ยเอายากครับทุกคน มันสูงครับ เอาเดี๋ยวให้พี่สาวถือกล้องให้หน่อย เอาถือกล้องเดี๋ยวดึงเอาเลย ถือกล้องถือให้หน่อย มองเห็นเปล่า เอาเนี่ยเอา เอามาที่คนก่อนเอา นี่ทุกคนจะ จะกระชากเอาเลยทุกคนนี่นี่จะขอเหล็กอย่างนี้นะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวซูมลงมานี่นะดูที่ตะขอนี่หน่อยนี่ <laughs> เอามา ดูนะทีเนี้ย เอา ดึงเลยนะครับทุกคน นู้นอยู่สูงๆนะทุกคน เอาตรงไหนแล้วเนี่ยตรงนี้บอกว่าเนี่ย สูงไปไหมเนี่ยได้ใช่ไหม เอาลงมาอีกเอาลงมาอีกงั้นนะ ลงมาอีก จะดึงแล้วนู่นนะทุกคนจะดึงแล้วครับ นี่มันต้องดึง ดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ครับทุกคน เฮ้ยขาดยังวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยขาดยังวะ เฮ้ยขาดแล้วนะเนี่ย โอ้แล้วมันติดกิ่งนี้ด้วยทำไงวะเนี่ยทีเนี้ย ชิบแล้วทีนี้ยุ่งแล้วทีนี้ เฮ้ยหักมานี่โอ้ย ค้างอีก อืมค้างยอดเลยทีนี้ อุ้ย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  โอ้โห เฮ้ยมาตอนนี้โอ้โหไม่หลุดเว้ยเฮ้ย ทำไงวะทีเนี้ย ดึงมา โอ้โหโห ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหไม่หลุด ดึงยากนะครับทุกคนต้องใจเย็นๆ นี่ นี่ลงมาแล้วโอ้โหลงโคลนเลยทีนี้ ไงล่ะทีเนี้ย นู่นนู่นนู่นดูนู่นนะลงนู่นแล้ว ดึงออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวกระชากมา เดี๋ยวกระชากมากระชากมา เดี๋ยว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  โอ้โหเอาลำบากนะครับทุกคนมันอยู่ยอดครับ มันอยู่สูงครับ โอ้โห นี่ มาแล้วทุกคน หล่นมาแล้ว เฮ้ย นี่ทุกคนมาเข้ามากล้องมาดูนะ กล้องตามเข้ามา นี่ทุกคนนี่ หน่อไม้ครับทุกคน สดๆแล้วครับปลอดสารพิษทุกคนนี่ ดูหน่อมัน โอ้สุดยอด หน่อเดียวนี่พอเลยมีมีหน่อเดียว มีหน่อเดียว ไปเดี๋ยวไปดู ลูกกระท้อนอีก เดี๋ยวไปดูลูกกระท้อนกันทุกคน ใส่ใส่กล่องแล้วกัน เดี๋ยวไปดูกระท้อนเขาเรียกกระท้อนอะไรนะกระท้อนปุยฝ้ายใช่ไหม กระท้อนปุยฝ้ายครับทุกคนกระท้อนลูกใหญ่ครับ ไปเดี๋ยวไปดูกระท้อนกัน เดี๋ยวไปดูกระท้อนลูกใหญ่ทุกคน เอา โอเคเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวไปดูกระท้อนกันทุกคน ไปต่อทุกคนเดี๋ยวไปดูกระท้อนกันทุกคน ไปดูกระท้อนปุยฝ้ายกันทุกคน นู้นนู้นนู้นอยู่ทางนู้นทางนู้น เอาจอดไว้นี่แล้วมั่งรถนะแล้วก็ตรงนู้นก็ได้จอดตรงก็ได้ จอดข้างหน้าเนี่ยเออจอดเนี่ยเดี๋ยวยางรั่ว โอเค ลงลงคุยคุยคุย ไปไปไป เอาถือถือไม้ตะขอให้หน่อย เอาแบกไม้ตะขอให้หน่อย ไอพี่สาวแบกไม้ตะขอ ไปลุย มาตามมา นู้นทุกคนกระท้อนครับ กระท้อนปุยฝ้ายทุกคน ลูกลูกใหญ่นะครับเนี่ยอันนี้เราจะปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ ใช้ยาสารเคมีใดๆทั้งนั้นนะครับ โอ้นี่หล่นตามพื้นเต็มเลยเนี่ย อุ้ย ดูดิเต็มเลยเนี่ยมันจะเสียป่ะไม่รู้เนี่ย โอ้เน่าด้วยเนี่ยตรงนี้เน่า โอ้ยนี่เพียบเลยเนี่ยโอ้ยลูกเบิ่มเลย ในกล้องอาจจะลูกเล็กนะครับทุกคนแต่ว่าของจริงลูกใหญ่มากครับทุกคนนี่ดูดิโอ้โห ดูดิลูกกระท้อน โอ้ทุกคนต้นมันทุกคน ดูนะทุกคน นู่นเต็มนู่นทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาไม้ตะขอดึงโอ้โหเนี่ยหล่นตามพื้นเต็มเลยเนี่ย อืมไม่ได้เข้ามาดูเลยเนี่ยโอ้โหทุกคนนี่ เต็มเลยเนี่ย โอ้โห นั่นน่ะมีดมีดปอกดิ ทุกคนดูลูกใหญ่มากทุกคนในกล้องอาจจะตัวเล็กนะไอ้ลูกเล็กนะครับ ของจริงลูกใหญ่มากทุกคน นี่ดูดิโอ้โหกระรอก กระรอกมันกัดเน่าหมดเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวลองสอยดูเดี๋ยวลองสอยดู โอ้โหเยอะมาก เดี๋ยวลองตะขอลอง ต่อยดูทุกคน อ่ะทุกคนทีนี้ จะบัด สอยกระท้อนแล้วลูกกระท้อนเลยทุกคนทีเนี้ย นู่นข้างบนนะทุกคน เดี๋ยวลองดู ถอนลูกใหญ่เดี๋ยวลองเอาลงมาดู มัน โอ้โหนู่นลูกเบลิ่มเลย เดี๋ยวโอ้ยเอาลูกใหญ่นี่เลยดีกว่า ลูกใหญ่โอ้โห ดูดู โอ้ทุกคนดู นี่เข้ามาใกล้ๆกล้องเข้ามาใกล้ๆดูดิ <laughs> ลูกใหญ่มากครับ ในกล้องอาจจะมองลูกเล็กแต่ของจริงนี่ลูกใหญ่มากทุกคนดู นี่ ลูกใหญ่มาก ลองผ่าดูก่อนไหมลองผ่าดูก่อน ลองผ่าดูก่อนมาใกล้ๆกล้องมาใกล้ๆ เดี๋ยวลองผ่าดูทุกคน มันจะเสียผมไม่รู้นะ โอ้ย เดี๋ยวลองผ่าดู ให้ดูเดี๋ยวให้ดูทุกคนดู อืม โอ้โหสวยด้วยดูเนื้อมันดิ โอ้โหทุกคนครับดูเนื้อครับนี่ เห็นไหมในจอมองเห็นไหมให้พี่สาวถือกล้องให้ครับวันนี้ อืม น่ากินว่ะ ดูกันดูเนื้อมันครับเนี่ยกระท้อนปุยฝ้ายครับทุกคน วันนี้ไม่ชิมให้ดูแล้ว เดี๋ยวไปชิมที่บ้าน
ไปแน่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสอยต่อสอยต่อ โอ้ลูกใหญ่มากแล้วไม่เสียด้วยโอ้ยุงก็เยอะ อุ้ยอากาศก็ร้อนนะครับทุกคน อุ้ยไหนวะ โอ้อยู่ข้างบนเอาไงวะเนี่ย เยอะมากทุกคน ตรงไหนมั่งวะเนี่ยเมื่อกี้เห็นเต็มเลย มัน แดดมันส่องมองไม่เห็นทุกคน ไหนว่าเมื่อกี้เห็นอยู่ เยอะแยะเลยไปไหนหมดแล้ว เอากล้องตามมาทางนี้ เอาละเห็นแล้ว เห็นแล้วครับทุกคน นี่ สามลูก อุ้ยหล่น มาใกล้ๆนี้มานางมากล้องมาใกล้ๆนี้ นี่ โอเค ดูโอ้โหทุกคนดูลูกโอ้โหลูกใหญ่โอ้แตกเลยลูกนี้ เดี๋ยวไว้ก่อน ยังมีอีกยังมีอีก ยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะ เฮ้ยอันนี้เอาไงวะเนี่ย โอ๊ยเอาไงวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวหนักเอ้ย ตะขอหนัก เดี๋ยวลองลูกนี้ อืม โอ้โหลูกเล็กไม่ลูกนั้น ลูกใหญ่ไม่ลง อุ้ยอุ้ย โอ้ยโดนนิ้ว ไอ้ โดนนิ้ว แหมเอามือไปรับซะอีก เห็นปะ มองไม่เห็น ลูกใหญ่ๆมัน โอ้ยนิ้ว ไอ้นั่นเลยเจ็บนิ้วเลย โอ้ยอยู่ข้างบน เอาไงวะเนี่ย เดี๋ยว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  เอายังไงล่ะเนี่ย อืม อืม เอาไม่หล่นทั้งนั้น จะหล่นหล่นง่ายๆทั้งนั้น ฮะได้หลายลูกอยู่ เออ พอมั้งพอก่อนเท่านี้พอก่อน พอก่อนไปเก็บก่อน เอาเก็บเมื่อกี้หล่นนั่นเอาเก็บ ไหนเมื่อกี้ อุ้ยโดนนิ้วเมื่อกี้ หายเจ็บนิ้วโอ้โหทุกคนดูครับนี่โอ้โหลูกใหญ่มากทุกคน กระท้อนปุยฝ้ายครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเอามีดออกก่อน หล่นไหนมั่งอะเมื่อกี้ จำไม่ได้เลยเนี่ย นี่ มาอีกนะอีกนี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ นี่ทุกคนโอ้โห ไหนอะหมดยัง นี่ทุกคนดูครับ แค่ นี่ทุกคนดูลูกมันครับทุกคน โอ้โหลูกใหญ่มาก อืม โอ้พอเท่านี้ก่อนทุกคน อากาศร้อนครับทุกคน มีไหมฝั่งนู้น ดูบนยอดมองไม่ค่อยเห็น แสงมันส่องครับทุกคน พระอาทิตย์มันส่องมองไม่เห็น โอเคทุกคน สำหรับกินนี้ คงพอเท่านี้ก่อนครับร้อนครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนโชคดีครับ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนคอยติดตามครับทุกคน ขยับมาตรงนี้ก็เห็นหัวปีอีกโอ้โหมารอบนี้ ได้คุ้มเลยเข้าสวนรอบนี้ครับ นู่นหัวปีครับทุกคนนู่นหัวปีครับ มากล้องเข้ามาใกล้ๆ นู่นทุกคนนู่นหัวปีครับ มาสวน รอบนี้ได้สามอย่างเลย ได้อุ๊ยอุ๊ย ไม่หลุดเลยเฮ้ยมันจะหักยังไงวะหักเลยได้ไหม โอ้โหไม่ลงเลยเฮ้ย โอ้โห เอาไม่ขาด มีดไอ้นี่มันไม่กระขอมันไม่คม หือ โอ้ย กล้วยแทบหัก อันนู้นด้วยใช่ไหม นู่นนู่นอีกอันนึง มันอยู่นี่ส่องไปตรงนู้นมองเห็นป่ะ โอ้ยนิ้วเจ็บเลยเมื่อกี้โดนกระท้อนเลยนะ เดี๋ยวนะกระชากกระชาก กระชากแบบแรงๆครับ โอ้ย นี่ทุกคน หัวปลีหัวปลี นี่ นี่หัวปลีครับนี่เขาสวนรอบนี้คุ้มเลยทุกคน หัวปลีครับหัวปลีในกล้องให้ตรงในกล้องไม่ตรงแล้ว โอเคทุกคน ไปก่อนครับทุกคนร้อนครับอากาศร้อน โชคดีครับ อุ้ยยางมันเว้ย